จากไอดอลสู่ผู้เยียวยาจิตใจรายการพรัมแคสเปิดใจเขื่อนภัทรดนัยอดีตสมาชิกวง เค โอ ที ไอ ซี จากไอดอลสู่ผู้เยียวยาจิตใจที่กลายเป็นเสียงสำคัญเรื่องสุขภาพจิต และความเป็นตัวของตัวเองที่เผชิญกับความเจ็บปวดในชีวิตรักการหย่าร้าง และการเติบโตทางจิตใจเขื่อนเลือกใช้ชีวิตอย่างซื่อตรงกับตัวเอง ปัจจุบันเป็นนักจิตบำบัดเต็มเวลาพร้อมกับสร้างโปรเจกต์จุดพักใจ ที่เปิดพื้นที่ปลอดภัยให้ผู้คนได้พูดคุยและปรึกษาปัญหาชีวิต ให้คำจำกัดความคำว่านักจิตบำบัด เขื่อนภัทรดนัย สมมุติเราหิวข้าวเราอยากกินอะไรเราก็เข้าร้านสะดวกซื้อปวดฟันเราก็ไปหาหมอฟันนักจิตบำบัด ก็เหมือนกันถ้าจิตใจเราไม่สบายใจ move on ไม่ไหวเป็นภาวะ หรือว่าแบบไม่สบายทางจิตใจนักจิตบำบัด ก็จะเป็นคนหนึ่งที่แบบเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้คนสามารถมาเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นเป็น psychotherapist คือผู้เชี่ยวชาญที่ให้การบำบัดทางจิตใจและอารมณ์ ความสัมพันธ์กับแม่ตั้งแต่เด็กๆเป็นยังไงบ้าง เขื่อนภัทรดนัย ความสัมพันธ์กับคุณแม่คือ เป็นแม่ลูกที่ค่อนข้างสนิทกันเหมือนเพื่อนที่เล่นสนุก enjoy เคยไปนั่ง deep talk กับคุณแม่ตอนในวัย สามสิบเอ็ด ถามแม่ว่าที่เขื่อนแต่งหญิงแต่งงานอย่าเปลี่ยนสายอาชีพทำไมแม่ถึงเข้าใจ และเชื่อใจคุณแม่ก็อธิบายมาว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้เกิดจากแม่เข้าใจว่า แอล จี บี ที คิว คืออะไร แต่เกิดจากที่คุณแม่รู้สึกว่าไว้ใจเราไว้ใจในสิ่งที่เราทำไปมันน่าจะดีถ้าเกิดวันหนึ่งทำมาแล้วมันไม่ดีเขาก็รู้สึกว่า เราจะรับผิดชอบตัวเองได้คุณแม่เคารพในการตัดสินใจของกันและกัน กับคุณแม่เป็นความสัมพันธ์วันไหนที่เราดิ่งคุณแม่ก็พร้อมอุ้มเราขึ้นมาวันไหนที่คุณแม่ดิ่ง เพราะคุณแม่เขื่อนก็มีภาวะไบโพลาร์เขาก็จะมีภาวะอารมณ์ดี หรือคึกคักผิดปกติอารมณ์ปรับเปลี่ยนแรงมากเร็วมากกับช่วงเวลาที่ซึมเศร้าที่ดิ่งพอเขาดิ่งเราก็ดูแลเขาเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ตั้งแต่เด็กจนโตเราดูแลกันและกันมาเรื่อยๆรู้สึกว่าเวลาทำอะไรเราเป็นคนที่มีกลไกป้องกันตัวค่อนข้างสูง คิดหน้าคิดหลังเยอะถ้าวันนี้อาชีพนี้ ไม่ work ทำอะไรต่อถ้าอันนี้ fail ทำอะไรต่ออีกสามปีทำอะไรเป็นคนแบบค่อนข้างคิดเยอะ โจทย์เดียวที่ทุกวันนี้คิดไม่ได้คิดแล้วต้องเอาออกไปจากความคิดเมื่อคุณแม่ไม่อยู่เราจะอยู่ต่อยังไงเป็นสิ่งเดียวที่ไม่สามารถก้าวผ่านแล้ว ก็ยังไม่พร้อมที่จะมานั่งทำความเข้าใจนึกไม่ออกเลยว่าถ้าวันหนึ่งตื่นมาแล้วคนที่เป็นแม่เราเขาไม่อยู่แล้วสุดท้ายแล้ว ชีวิตเราจะแปลว่ายังไงแล้วไปยังไงต่อ จุดไหนที่รู้สึกว่าเราเป็นคนที่พยายามเพื่อคนอื่นจนละเลยตัวเอง เขื่อนภัทรดนัย ตอนหย่าเขื่อนรู้สึกบ้านเขื่อนน่าอบอุ่นคำว่าอบอุ่นเป็นเรื่องปัจเจกบางบ้านอบอุ่น โดยการไม่กอดกันบางบ้านอบอุ่นในการบอกรักกันในการดูแลกันคำว่าอบอุ่นไม่เหมือนกันเขื่อนโตมาในบ้านที่ค่อนข้างเป็นพื้นที่ปลอดภัยกัน และกันครอบครัวรับได้ไม่ว่า จะแต่งตัวยังไงเรารู้สึกว่าโลกเราสวยดี แต่พอเข้าวงการบันเทิงอายุ สิบสาม ปีได้เข้ากามิกาเซ่แล้วเป็นวง เค โอ ที ไอ ซี พอออกเพลงแรกเราเข้าใจเลยว่าโลกไม่สวยคืออะไรคนคุกคามเราผ่านอินเทอร์เน็ตหน้าตาไม่เห็นดีเลยเป็นตุ๊ดหรือเปล่าก็รู้สึกว่าเราโตมาแล้วอยู่ที่บ้านเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันปลอดภัยพออยู่ดีๆมาอยู่ในโลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมาอยู่ในโลกความจริงว่าโลกเราไม่ได้เป็นสีชมพูทำให้โตเร็วเพราะว่ามีความเป็น แอล จี บี ที คิว เข้ามาพอเราเป็น แอล จี บี ที คิว ก็เหมือนโดนอีกกระทงตอนนั้นรู้ตัวตั้งแต่อายุเท่าไหร่ เขื่อนภัทรดนัยรู้ตั้งแต่เด็กเราไม่เหมือนเพื่อนรู้สึกว่ามีบางอย่างที่แตกต่างไปจากคนอื่นรู้สึกว่าไม่ดีพอไม่ค่อยรักตัวเองเราเป็นคนที่คอยดูแลผู้อื่นเอาปัจเจกภายนอกมาถมตัวเองต้องไม่เหนื่อยต้องดูแลที่บ้านต้องรีบเรียนรีบแต่งงานต้องรีบทำทุกอย่างให้เสร็จจนเราอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีหลอกตัวเองก็มีความสุขเพราะแบบทุกอย่างมันดีไปหมดจนมานั่งคุยกับตัวเองว่าเราทำไปเพื่อตัวเองหรือทำไปเพื่อคนที่บ้านซึ่งมารู้ตัวอีกทีว่าสุดท้ายแล้วคนที่เขาไม่ได้ชอบเราสุดท้ายให้เราดีแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ชีวิตที่เราพยายามทำมาเหมือนพังลงที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ทำให้คนที่เขามาพิมพ์ว่าเราหรือไม่เข้าใจทำให้เรารู้สึกดีพอที่จะไปยืนข้างเขาได้ก็เลยเป็นสิ่งที่ค่อยๆประกอบร่างตัวเองขึ้นมาอีกทีพอเราโตมามันจะมีคำว่าเกลียดมาเกลียดกลับเราไม่รู้เราจะป้องกันตัวเองยังไงเป็นอีกสิ่งที่เคยมาเรียนรู้ตอนโตว่ามันคือกลไกป้องกันตัวเกลียดมาเกลียดกลับเราบอกให้คนไม่ทำไม่ได้เพราะถ้าเกิดมันทำได้มันทำไปแล้วสิ่งหนึ่งที่บอกได้เลยก็คือการเกลียดคนกลับมันเหนื่อยการที่เราเกลียดคนหนึ่งกลับนะมันใช้พลังงานเยอะมากแทนที่จะมานั่งพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเอามาพัฒนาตัวเองให้ไปมีความสุขดีกว่าแล้วพอคิดได้ใครไม่ชอบเขื่อนหรือใครไม่ชอบคนที่เขื่อนรักเฉยๆมากเพราะรู้สึกว่าเราไม่รู้จักกันความสัมพันธ์ในอดีตการแต่งงานเขื่อนภัทรดนัย อดีตสามีคนงงเยอะมากสรุปแต่งงานแล้วหย่าแล้วเหรอหรืออะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วมีแฟนกี่คนหน้าคล้ายกันหมดคนที่เคยแต่งงานด้วยคบกันประมาณสามปีแล้วก็ตัดสินใจแบบแต่งงานพอแต่งไปแล้วเราก็รู้สึกว่าดีอีกมุมหนึ่งอยากพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นว่าเราดีพอแต่พอแต่งแล้วเราเริ่มไม่รักตัวเองเป็นตัวเองน้อยลงเราเอาความรู้สึกทุกอย่างมาก่อนยกเว้นตัวเองแล้วให้ตัวเองเล็กลง เพื่อที่จะมีค่าพอที่จะอยู่ตรงนั้นจำได้ว่าวันที่บอกเลิกทุกอย่างมันฉุกละหุกมากไม่ใช่การทะเลาะกันแต่เหมือนเป็นไฟเย็นนิ่งฮ่าฮ่ารู้สึกว่าคนนี้ที่เราแต่งงานด้วยไม่ใช่คนที่เรา เซ วาย เอส ด้วยที่เราเข้าพิธีแต่งงานด้วยก็เลยบอกเขาว่าเลิกกันเถอะนะตอนนั้นสมองมันคิดเร็วถ้าเลิกกับแฟนเราต้องเอาอะไรออกจากบ้าน เพราะเราอยู่บ้านเช่าด้วยกันด้วยความแบบจริตกระเทเราบอกว่า ไอเลิกกับยูนะหันไปหยิบมอยเจอไรเซอร์หนึ่งกระปุกไม่หยิบอย่างอื่นเลยแล้วก็เดินออกมาแล้วไม่เคยกลับไปบ้านอีกเลยกว่าจะเจอกันอีกก็ สี่ถึงหก เดือนที่กว่าเขาจะมาคุยแผลมันสะสมมาเรื่อยฮ่าฮ่า คือเด็กทั้งคู่แล้วกว่าจะมาตกตะกอนได้ทั้งคู่ว่าวันนั้นเราน่าจะคุยกันอีกแบบหนึ่งหรือว่าอะไรผิดไปก็ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว เราไม่ได้อยู่บ้านอยู่ที่อังกฤษไม่มีคนที่จะพักพิงได้ขนาดนั้นวันที่หย่าเพิ่งเริ่มเรียนปริญญาเอกแล้วก็เป็นนักจิตบำบัดฝึกหัดด้วยแล้วแผนกที่ต้องไปฝึกงานแผนกจากลาการสูญเสียคนรักเพราะฉะนั้นคนไข้ที่เข้ามาคุยกับเราจะคุยเรื่องความรักตอนนั้นก็นั่งเกรงชีวิตเราผ่านมาเยอะ แต่การหย่ากับสามีเพิ่งเคยเข้าใจว่าเราตื่นมาทุกวันแล้วมีคำถามตัวเองว่าฝัน หรือเรื่องจริงชีวิตที่มีความสุขขนาดนั้นทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้ได้โทรไปหาคุณแม่บอกว่าตัดสินใจแล้วว่า จะหย่าปกติคุณแม่จะถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณแม่พูดคำเดียวว่า กลับบ้านลูกเหมือนเราสามารถกู้ทุกร่างที่แหลกของเราขึ้นมารู้สึกว่าชีวิตเฮงซวยชีวิตยาก แต่มีคนที่รักเราอยู่ที่บ้านลุยต่อไปได้จนถึงวันนี้ ทุกวันนี้ยังมีเรื่องอะไรที่คาใจอยู่ไหมกับเรื่องที่เลิกกันในอดีตถ้าย้อนกลับไปได้อยากถามอะไรตัวเอง เขื่อนภัทรดนัย ไม่อยากถามเขาเพราะรู้สึกว่าในฐานะแฟนในฐานะอดีตคนที่แต่งงานกันเราทำหน้าที่สามีที่ดีที่สุดแล้ว แต่อยากกลับไปบอกตัวเองว่ารักคนอื่นรักได้เป็นคนเชิดชูความรักมากรักคนอื่นได้ แต่ต้องไม่ลืมรักตัวเองอยากกลับไปคุยกับตัวเองแล้ว ตบหลังว่า จะบ้าผู้ชายจะรักใคร แต่อย่าลืมรักตัวเองด้วยถ้าคนอื่นเขาให้ความรักเราได้เขาก็เอาคืนไปได้เช่น กันวันที่เขาไม่ได้อยากได้สิ่งที่เขาอยากได้คล้ายๆ เอาความรักที่เขาให้เราคืนไปแล้ว เราก็จะพยายามหาอะไรไปแลก เพื่อได้ความรักนั้นคืนมาเรียกทฤษฎีนี้ว่า self love สามสิบถึงเจ็ดสิบ ถ้าเราเป็นคนที่รักตัวเองได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องหาอย่างอื่นมาถมให้รู้สึกเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีแฟนต้องปังในโซเชียลแล้ว จะรู้สึก complete ถ้าเกิดเรารักตัวเองได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรดีๆที่เข้ามาในชีวิตนะมันคือกำไรล้วน ฮ่าฮ่าเรื่องรักที่บางคนเจอความรักที่เป็น pattern คนเดิมๆจะก้าวผ่านยังไง เขื่อนภัทรดนัย เราชอบบอกว่าทำไมเราถึงดึงดูด pattern คนเดิมๆเราไม่ได้ดึงดูดเขาแต่วิ่งหาอะไรที่มาเติมเต็มเราที่รู้สึกว่ามาเป็นความรักให้เรารู้สึก complete ได้ต้องมองมุมกลับเราชอบโทษว่า แบบมีแต่คนแบบนี้เข้ามาหาเราจริงๆคนเข้ามาหาหลายแบบแต่เราอาจจะเปิดประตูให้คนรูปแบบนี้ ความสัมพันธ์ที่ healthy ในนิยามของเขื่อนคืออะไร เขื่อนภัทรดนัย ณวันนี้ในวัยนี้คืออยากให้เขารักทุก part ของเขื่อนไม่ใช่แค่ว่าชอบเราเพราะเห็นว่าทำงานเก่งเขาต้องรักในมุมที่ไม่ดีของเรารักทุก part ที่เป็นเรา ตอนนี้ความรักที่มีอยู่เป็นแบบนี้หรือเปล่า เขื่อนภัทรดนัย happy มากพอหย่าพอมีแฟนแล้วจะกลายเป็นออกซิเจนนะ hopeless romantic สุดๆเราเชิดชูมากแต่กลายเป็นพอหย่ากับอดีตสามีเราทำงานกับตัวเองเยอะมากกลายเป็นคนที่มีกำแพงสูงมากก่อนที่มาเจอแฟนคนปัจจุบัน ต่อให้มีคนที่ดีเข้ามาเราก็จะหาอะไรที่ไม่ดีจนเจอเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าสุดท้ายความรักมันก็ต้องไม่รอดอยู่ดีกลายเป็นสี่ปีที่แบบกำแพงเราสูงมากเราปกป้องตัวเองจนกลายเป็นเราป้องกันตัวเองจากสิ่งดีๆด้วยเราไม่ให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตจนมาเจอลุงแม่ หรือแฟนปัจจุบันก็คือเข้ามาแบบงง ฮ่าฮ่าไปเที่ยวกับเพื่อนที่ชื่อตั้มกับโดมคืนนั้นไม่อยากออกด้วยคิดในใจว่าอยากทำงานเหนื่อยอยากนอนไหนๆก็ออกมาแล้ว entertain เพื่อนสาวเห็นเขายืนอยู่เราไปชมเขาว่าตาสวยแล้วก็วิ่งหนีเขาไปอีกวันนึงก็ไปงานที่เชียงรายแล้วก็ผ่านวัดสีน้ำเงินมีคนบอกว่าวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์นะถ้าอยากขออะไรลองขอเขื่อนเป็นผู้ที่ไม่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆรู้สึกเฉยๆก็พูดว่าถ้าเกิดแน่จริงก็ให้พี่เขามาจีบสิพอ หลังจากนั้นเขา ดี เอ็ม มาไปกินข้าวกันไหมหลังจากวันนั้นที่ไปกินข้าวกันไม่เคยห่างกันอีกเลยในอนาคตจะเป็นยังไงเราว่ากันแต่ในวันนี้รู้สึกว่ามันดีรู้สึกว่าไม่ต้องพยายามมากกับความรักการที่เรามีความรักที่ไม่ดีมันส่งผลกับชีวิตเรายังไงบ้าง เขื่อนภัทรดนัย สุดๆเรากินอะไรเราก็เป็นแบบนั้นอยู่กับใครก็เป็นคนแบบนั้นแล้วคนรักคืออยู่ใกล้กันเลยอยู่ข้างเราถ้าคนรักเรา toxic แล้วเขาไม่ support เราก็จะรู้สึกตัวเล็กเราก็จะกลายเป็นคน toxic แล้ว ก็จะเป็นคนที่เป็นแสงสว่างที่ค่อยๆมืดลงเรื่อยๆแต่ถ้าความรักมันดีแล้วคนข้างๆ support จะตื่นมาแล้วอย่างน้อยก็มีคนนี้อยู่ข้างๆเราชีวิตมันบวกมีความสุข คนที่รู้ว่ามีแฟน toxic แต่ออกมาไม่ได้แนะนำเขายังไง เขื่อนภัทรดนัยจะไม่บอกว่าให้เลิกเพราะถ้าเขาออกได้ออกไปแล้วคนที่มีแฟน toxic เขารู้ว่าแฟนเขา toxic แต่ตัวเขาออกไม่ได้ก็จะอธิบายให้ฟังว่ากลไกของการมีแฟน toxic คืออะไรคนที่มีแฟน toxic เหมือนกับเราเสพติดอะไรบางอย่าง เพราะเวลาดีมันก็ดีมันดิ่งแบบติดลบวันที่เขาดีกับเรา เพราะเขาต้องการอะไรจากเราเขาก็แค่พูดดีกับเราหน่อยก็แค่ดูแลเราดีขึ้นมานิดหนึ่งเราไปเสพติดเข้าใจว่าความรักที่ดีคือต้องขึ้นสุดลงสุดเลยออกไม่ได้พอจะออกก็รู้สึกว่าแล้วถ้าออกไปจะมีคนให้เราได้แบบนี้อีกไหมคนที่เสพติด toxic พอไปนานๆเราก็จะดึงดูดคน toxic เข้ามาเรื่อยๆพอเจอใครที่ healthy จะรู้สึกว่า เขาไม่ได้รักเรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อทุกคนอยากถูกรักอยากคู่ควรกับความรักดีๆแต่บางทีมันยังไม่โคจรมาให้เจอกันเพราะฉะนั้นในวันที่เป็นคนที่ไม่ใช่เราก็อย่าลืมรักตัวเองสามารถติดตาม Primecast ได้ที่ช่องทาง Facebook อะไร YouTube อะไร วันพฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกา.